สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพัดนุชก็มาทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้สโนว์ตกมากเลยนะคะ หิมะค่ะ หิมะ บ้านเราจะเรียกหิมะนะคะ ป้าจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้า ก็จะตกอยู่ แบบนี้เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก นี่บนฟ้า นี่ร่วงลงมาเห็น วันนี้ป้าก็ออก ไปข้างนอกไม่ได้เลยหนาว เดินก็กลัวลื่นแก่แล้ว ต้องยืนถ่ายตรงนี้ <coughs> ถ้าลงไปข้างล่างได้ก็จะดีเนาะ หนาวมาก บางคนเขาก็จะลงเอาขยะไปทิ้งนะคะ ดูสิเขาไม่กลัวเลย ป้ายังกลัวอยู่ ขนาดออกไปคุมทุกอย่าง โห ออกไปยังหนาวมาก น่ากลัว กลัวเป็นไข้ไม่ใช่อะไร ยังไงป้าพนุช ป้าพนุชก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ข้างหน้านะคะ ป้าจะทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ